ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหรอก
ไอ้เบียร์ใครยืนอยู่
อืม
ไอ้เบียร์
มึงอยู่เฉยๆก่อน เฉยๆก่อนไม่ต้องกลัวอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่
เอาดีๆนะ
นี่นี่เขาถามพิกัดแล้วเขาถามพิกัดอยู่แล้ว เขาสอบถามพิกัดอยู่ได้ยินไหมเมื่อกี้ วอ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 มาวอมาวอมาวอมา test วอครับ test วอครับ อืมมาแล้ว
เดี๋ยวต่อวอ
กดไลค์กดแชร์เร็วทุกคนอันนี้เขาโทรถามพิกัดแล้วนะฮะ
test วอ
โอเค นี่น่าจะใช่แล้วนะฮะไต่เขาโทรถามพิกัดจากชาวบ้านแถวนี้แล้ว
เขาพี่ชื่อไตเหรอ
ไม่รู้ว่าเคยเขาเรียกไต่
เอาดี
เจอแน่นอนเจอแน่นอนเพราะว่านี่เขาโทรถามแล้ว
Test วอ
test วอครับ test วอ test วอครับ test วอ
สัญญาณวอไม่ถึงสัญญาณวอไม่ถึง
test วอ test วอ test วอ
ๆทุกคนคุณคุณคุณตา
test วอครับ test วอ
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยมันอยู่ไกลเกินเนี่ยสัญญาณไม่ถึง
อืมเข้ามาเข้ามาแล้ว
ได้ยินวอไหมครับได้ยินวอไหมครับ
ไอเบียร์เอาดีๆตั้งตั้งแต่ตอนศาลพระภูมิเลยนะ
วอมาน่ะเองวอมาสัญญาณไม่ถึง
ผมได้ยินวออยู่นะเฮียตอนนี้นะฮะ คนขับเรือเขาโทรถามพิกัดจาก
วอ test วอ
คนที่เจอ test วอครับ test วอ มึงคุยเลยถึงน่าจะถึง เมื่อกี้เหมือนเหมือนได้ยินอยู่
test วอครับ test วอ test วอครับ test วอ test วอได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับผมวอมันไม่ดีด้วย
แล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ดีแล้วดีแล้วโอเคเสามันไม่ดี บอกเฮียหน่อยบอกเฮียหน่อย น่าจะเจอแล้วตอนนี้นะเพราะว่าโทรถามเรียบร้อยแล้ว
เฮียครับ เฮียครับเขาน่าจะเจอแล้วเขาโทรถามถามพิกัดแล้วว่ะ
มันอยู่ตรงหัวโค้งอะมันอยู่ตรงหัวโค้งอะตรงที่มี เสาไฟฟ้า
ว่าใช่แน่แล้วเขารู้พิกัดแล้ว เขารู้พิกัดแล้วไอ้ล้ำ
ไอ้เบียร์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ย ไอ้เบียร์เอาแล้วเบียร์
หัวกูแล้วโอ้ย
ไอ้เบียร์
เอาแล้ว
เราไปสะพานแล้ว สะพานแล้วเบียร์
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
สะพาน
ไอ้ล้ำโอ้ยเหี้ย
สะพานแล้ว
กูว่ากูว่าเขาเจอแล้วเขาเจอ
แล้วไม่ต้องไปจ้า
ไอ้ล้อม กูแล้วกูว่าเขาเจอเขากลัวแล้วแหละ กูว่าใช่แน่แล้วแหละเอาแล้ว
โอ้ยเบียร์ลุง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ลุง พี่
ไม่มีไม่มีเขาเบรกแล้ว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  เอาวอลมาดิเอาวอลมาดิเอาวอลมาดิ เอาวอลมาดิ เฮียผมว่าเจอแล้วแหละเจอแล้วแหละ
สวัสดีครับ ไอ้เบียร์เขาชี้หน้า
เจอยังเจอยังเจอยัง
เขาชี้หน้าเขาชี้หน้า
ใครชี้วะ
ลุง
ไม่มีใครอยู่เลย ไหนลุงอยู่ไหนมึงชี้ดิ
ตรงสะพาน
สะพานตรงไหนอะ
ตรงนู้น เขายืนอยู่ฝั่งนู้นอะ ไอ้เบียร์ไม่ให้
มุดสะพานไปอยู่ซ้ายมือมุดสะพานไปอยู่ซ้ายมือ
ไอ้เบียร์ ไอ้เบียร์ถ้าเขาชี้หน้าไอ้เบียร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้เบียร์
กูเดี๋ยวใจเย็นๆกูยังไม่เห็นใครเลย
เขาชี้หน้าก
ไม่มีใคร
ู
มึงดูดีๆไม่มีใครอยู่ตรงสะพาน ไม่มี ไม่มีไม่มี เฮียไอ้ลอมมันบอกมันเห็นลุงมันเห็นลุงคุณลุงคุณตาอะไรมันไม่รู้บนสะพานน่ะ ลอมดูก่อนไม่มีนี่นี่ใกล้แล้วใกล้ใกล้ถึงสะพานไม่มีจริง
เอา
ไม่มีนี่เพื่อนดูดิทุกคนดู
ไอ้เบียร์เขาชี้หน้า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 
ไหนวะไหนมึง มึงชี้ มึงชี้ก่อนไหนยืนตรงไหนยืนตรงไหน
เขาชี้หน้า
ไม่มีไม่มีไม่มี เฮียไอ้ลอมไอ้ลอมไอ้ลอมมันเห็นจริงเฮียเฮีย ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มี
ตรงไหนวะมันเห็นตรงไหนวะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี นี่เลยตรงนี้เลยมันบอกตรงสะพานนี่เลยไม่ใช่รอบแรกเฮียรอบสองตอนแรกมันก็เจอตรงนี้ ไอ้ลอมมึงดูนี่มึงเงยหน้าก่อนไม่มี
นั่นน่ะลอดสะพานไปฮะ ลอดสะพานไปนิดเดียวอยู่ซ้ายมือเลย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ล้อมหรือว่าเขาเรียก หรือเขาจะบอกพิกัดมึงว่าตอนแรกอะ
เฮ้ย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 
อุ้ย เราไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใครเรา ไม่มีใคร ไม่มี เห็นปะไม่มีมึงดูสะพานนี่อยู่ไหม
ไอ้สัสไอ้เปียเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังกูข้างหลังกู กูตากูตาขอโทษกูตากูตาขอโทษกูตา กูตา กูตาขอโทษกูตา
เฮียเฮียไอ้ลอมบอกเห็นกูเฮ้ย อุ้ยไอ้สัตว์นกนกลอมไม่ใช่คุณตานก นกนกนก
ไม่ใช่คุณตา
เฮียดูไลฟ์เลยเฮียดูไลฟ์เลยใช่ไหมใช่ไหม
คุณตา
ใช่อะใช่แต่ปัญ
อะไรนะวอ เฮียขออีกรอบขออีกรอบวอขาดวอขาด
ใช่ใช่แต่ปัญหาคือว่ามึงจะขึ้นยังไงน้ำมันลงจัดเลยดูดิน้ำมันลงลงเป็นเมตรเลยอ่ะ
พี่เข้าไปใกล้ๆเลยพี่เข้าไปใกล้เลย
อย่า
ใช่หลังนี้ใช่ไหมพี่
อย่าอย่าไอ้เนี่ยอย่าอย่าไอ้สัส
ลองเดี๋ยวก่อน ไม่มีใครไม่มีใคร
ไอ้สัสเอากูไปเอากูไปส่งก่อนเอากูไปส่งก่อน
ไม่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 มึงเชื่อกูดิเพื่อน มึงเชื่อกูดิเพื่อนไม่มีใคร
ตา
เฮียไอ้ลอมไอ้ลอมมันบอกเจอคุณตาเจอคุณตา ไม่มี มึงดูก่อน มากันทั้งสามคนเนี่ย ครับ ใช่เหรอ มันมีหินเหรอ เฮ้ยบอกเฮียก่อน เฮียพี่เขาบอกว่าเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้
เฮ้ยออกมาแล้วไอ้สัสออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไอ้ล้อม ใครออกใครออก
เพีย ตาตาขอโทษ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 
ไอ้ เฮียพี่เขาบอกว่าใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วมันมีหินเดี๋ยวเรือแตก
ขอโทษขอโทษ
นี่กูส่องเลยลอม
ขอโทษขอโทษ
กูส่อง
งั้นงั้นลองลองลองสำรวจดูลองสำรวจดูห่างๆซูมกล้องเข้าไปหน่อย
ขอโทษครับขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเหมือนเฮียเหมือนเห็นว่าเหมือนเห็นว่า
ขอโทษ ไอ้สัสเอากลับเลยวนกลับเลย
มึงว่ามึงว่ามึงว่า
เขาไม่เอาแล้ว
มึงถือก่อนเดี๋ยวกูจะซูมเดี๋ยวกู
กูไม่เจอ
ขับขึ้นไปอีกขับขึ้นไปอีกขับขึ้นไปอีก
จะซูม เดี๋ยวกูจะซูม เดี๋ยวกูจะซูมให้ไอ้เขาเห็น กูจะซูมให้เขาเห็น
ขับขึ้นไปไหน
กูจะซูมให้เห็น ที่เขาเห็นเขาบ่อยๆตรงนี้ใช่ไหม ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ขับขึ้นไปไหนวะ
เข้าไปอีกขับขึ้นไปอีกขับขึ้นไปอีกหน่อยขับขึ้นไปอีกหน่อยมันอยู่ตรงหัวโค้ง
ไอ้เหี้ยเขาบอกขับ ขับขึ้นไปหน่อยตรงหัวโค้ง
มีเงายืนมีเงายืนโอ้แสดงว่าหลังใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ระวัง
ไต่ขับขึ้นไปอีกหน่อยนึงขับขึ้นไปอีกหน่อยนึงอยู่หัวโค้งขับขึ้นไปอีกหน่อยนึง
โอ้ระวัง ไอเบียร์บนสะพานไอเบียร์เบียร์เบียร์ บนสะพาน
ไม่มีใครเลยล้อม
ไอเบียร์บนสะพาน
ไอ้ล้อมไม่มีใครเลย
เบียร์
ไม่มีไม่มีไม่มีมึงใจเย็นๆมึงดูก่อนมึงตั้งสติดีๆก่อนไม่มีใครเลยล้อม
นี่คุณตา
ไม่มี
ตาขอโทษ ขอโทษครับ คุณตาหนูมาถ่ายรายการนี้เฉย
ไม่มี โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ล้อมมึงดูดิ
ไปอีกนิดนึง
ไอ้ล้อมนี่มึงดู
นิดนึงนั่นน่ะอยู่จะอยู่ตรงหัวโค้งอยู่หัวโค้งเลยอยู่หัวโค้งพอดีซ้ายมือ
เจอแล้ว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 
ยังเห็นยังเห็นยังโคตรน่ากลัวน่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยหลังใหญ่นี่หว่าเหี้ย
ใหญ่เขาบอกแล้วหลังใหญ่
พี่เดินหน้าไปนิดนึงพี่เดินหน้านิดนึงเดินเดินหน้าไปนิดนึง เห็นไหม
โอ้ยไอเบียร์หัวใครวะไอเบียร์
เฮียมีคนเห็นด้วยเฮียมีคนเห็น
เบียร์หัวใครอ่ะ
เดี๋ยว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 สู้มาสู้มา เดินหน้าเลยพี่เดินหน้าเลยพี่ เดินหน้าเลยพี่คือหลังใหญ่นะครับทุกคน หลังใหญ่มาก
เฮ้ยใครหัวเราะไอเบียร์ไอเบียร์ใครหัวเราะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เบียร์ เบียร์ ไอเบียร์มีคนหัวเราะเบียร์
เออ
ใครหัวเราะ
ไม่มีใครหัวเราะ
ใครหัวเราะวะ
มีสติหน่อยล้อมสติหน่อยล้อม
ใครหัวเราะอ่ะเบียร์
อุ้ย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 ใครอ่ะ ใครไม่ใส่เสื้อวะ เฮีย เห็นคนไม่ใส่เสื้ออยู่ชั้นสองอ่ะ ไอ้เหี้ยวอก็กดไม่ค่อยจะติด
มันพอจะมีทางขึ้นได้ไหมเบียร์มองจากสภาพแวดล้อมแล้วขึ้นได้ไหม
กูไม่ขึ้นนะ
พี่ขับข้างหน้าหน่อยขับข้างหน้าหน่อยพี่ ขับไปหน้าก่อนเดี๋ยวดูรอบๆก่อน เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนนะเฮีย ขึ้นได้ป่ะไม่รู้เดี๋ยวจะพยายาม ขึ้นนะฮะทุกคน จะพยายามขึ้น เย็นๆแล้วไม่เอาแบบ
กูไม่ขึ้น กูไม่ขึ้นนะเว้ยเนี่ยกูกลัว
คือต้องบอกก่อนนะเฮีย เฮียบอกว่าวันนี้น้ำมันลงน่าจะลงจริงนะ <coughs> การที่เรือเข้าไปเนี่ยใต้ท้องเนี่ยมันอาจจะ พี่เดินหน้าไปตรงนู้นหน่อยพี่เดินหน้านู้นหน่อยได้ปะตรงนู้นเผื่อเผื่อจะเห็นบรรยากาศรอบๆเรืออาจจะพังเสียหายได้นะเพราะว่าน้ำลงเยอะจัด
ถ้าถ้า ถ้ามันขึ้นไม่ได้เราก็ต้องเรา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 ต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งเราต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งไอ้เบียร์
ไปนู้นทางนู้นทางนู้น ทางนู้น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  เอาเอาที่เอาที่เรือปลอดภัยด้วยพี่เอาที่เรือปลอดภัย อยากเห็นด้านข้างฝั่งนู้น
เฮ้ยเบียร์เดินหน้าไปอีกเหรอ
ดูหน้าพี่ เดี๋ยวเขาตั้งลำให้ เดี๋ยวเขาตั้งลำให้ เดินไปใกล้ๆตรงนู้นเลย ที่เห็นนะเบื้องต้นนะ
เบียร์พอแล้ว
เป็นบ้านสองชั้น
พอแล้ว
ใครอย่าปั่นนะใครเห็นอะไรบอกนะฮะอย่าปั่นนะฮะขอแค่ให้เห็นจริงๆนะฮะ ไอ้เรามึงเห็นชุดอะไรเสื้อยังไงกางเกงยังไงหรืออะไรยังไงไม่ใส่เสื้อหรือใส่อะไรยังไงมึงอธิบายที คุณตาคุณลุงอะไรมึงอะ
คุณตา มีใครเห็นมั้งคอมเมนต์บอกหน่อย
เขาแต่ง เขาแต่งตัวยังไง
ใครเห็นมั้ง ตอนแรกนึกว่าคน คน แต่ทำไมเขามาหลายที่จังละไว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ลมไอ้สัสไอ้เหี้ยวอวอ
เฮ้ยไอ้เบียร์ไอ้เบียร์ ไอ้เบียร์
เหี้ยเห็นจริงเว้ยเหี้ยเห็นจริงเว้ย ไอ้ลมลม ลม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  เข้าไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่เข้าไม่ได้แล้วใช่ไหม
เราค่อยมาช่วงน้ำขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาช่วงหน้าน้ำขึ้นเบียร์เดี๋ยวเราค่อยมาช่วงหน้าน้ำขึ้น
เข้าไม่ได้แล้ว
น้ำไม่ต้องขึ้น
เนี่ยมีแต่หินเขาบอกมีแต่หินนี่ นี่ปกติน้ำจะสูงจะสูงถึงนี่ เอาแล้วใจเย็นแล้ว เฮียเห็นจริงว่าเฮียเห็นจริงว่าแต่พี่เขาบอกว่าเข้าไม่ได้น้ำลดเยอะเกินเดี๋ยวท้องเรือแตก
เฮ้ยเข้าไม่ได้เนี่ย
เอาไงดี
น้ำไม่ต้องขึ้นเลยนะวันหลังอ่ะ
เฮียเอาไงดีน้ำขึ้นค่อยมาไหมน้ำขึ้นค่อยมาไหม
ก็มาใหม่เดี๋ยวก็มาใหม่บอก FC บอก FC เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้จริงๆมันเรามีสาเหตุนะมันมันมันขึ้นไม่ได้จริงๆ
เฮียน่ากลัวชิบหายเลยอะ
อุ้ยเสียงอะไรอยู่ในบ้านอ่ะ
เอางี้ทุกคน ดูนะ อันนี้คือน่าจะเป็นระดับน้ำเก่า นี่ คือน้ำแม่งลงจริงแล้วมันมีโขดหิน ลงเยอะโอ้โหหลายเมตรเลยเนี่ยน่าจะเมตรกว่าเนี่ย น่าจะเมตรห้าสิบอะ เดี๋ยวน้ำ น้ำขึ้นเจอแน่โลนี้นะฮะไม่เคยมีใครมาด้วย นี่เราเห็นแค่รั้วนะฮะอุ้ยบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านจริงๆ
ไปเราถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนก่อนที่เดี๋ยวเรือจะขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเรือจะขึ้นเดี๋ยวเรือเราก็จะขึ้นฝั่งไม่ได้เหมือนกัน
เออพี่
น้ำลงเยอะน้ำลงเยอะมากเลย เดี๋ยวต้องไปดูไลฟ์ย้อนหลังเพราะว่ากูก็เห็นเมื่อกี้นี่ช็อตเมื่อกี้คือกูเห็นเลยอะกลับเลยพี่กลับเลยลูกพี่
นี่ พี่ไม่ต้องเอาหน้าเข้าไปแล้ว
กลับเลยลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรือติดเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ซวยเลย
ขับเลย เรือติดเดี๋ยวเรือติด เนี่ยมันมีเสียงอยู่ข้างใน
น้ำลงเยอะดูดิ
ไอพี่แต่มันมีเสียงอยู่ข้างในด้วยมึงได้ยินมั้ยล่ะ
คือลงเยอะมากอะ
มึงได้ยินเสียงอยู่ข้างในป่ะน่ะ
ต้องดูตารางตารางน้ำของของ พี่คนขับเรือเขารู้อยู่แหละครับตารางน้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เจอกันแน่นอนสำหรับโลนี้ไม่เคยมีใครมานะและใหญ่มาก สองชั้น
มันมันเป็นทั้งอาณาเขตเลยนะเนี่ย เบียร์
ใช่ดิ ใหญ่ใหญ่จริง ไปนะเราเจอแล้วนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ TikTok มัดรวมสองทุ่มครึ่ง
ครับ
จะเป็นที่ไหนยังไงอะไร
รอติดตามรอติดตาม พรุ่งนี้เจอกันสองทุ่มครึ่งที่ TikTok มัดรวมนะครับ อุ้ยคุณตาจริงๆนะ
ไป น่าสนใจโลนี้ เดี๋ยวเจอกัน แล้วเจอกันกับโลนี้วันไหนยังไงรอติดตามดีๆพรุ่งนี้ TikTok มัดรวมสองทุ่มครึ่งนะฮะฝากนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเปิดรับสปอนเซอร์นะฮะ อีงามไส้
สวัสดีครับ
TikTok สองทุ่มครึ่ง พรุ่งนี้เจอกัน